ร่วมงานกับ เอส เอส เป็นไงบ้างคะ
อ๋อค่ะก็ คือมุกรู้สึกเป็นเกียรติมากคือวันนี้ก็เป็นเหมือนวันสำคัญของแบรนด์ด้วยนะคะแล้วก็เออตัวมุกเองแบบได้ได้มีโอกาสแบบมายืนตรงนี้เป็นตัวแทนแบบไม่กี่คนนะคะก็ดีใจมากๆเลยก็ถือว่ามาร่วมยินดีด้วยแล้วกันค่ะเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าแบบคุณภาพมากๆเลยแล้วก็น้ำดื่มเนี่ยอร่อย รสรสชาติเนี่ยเหมือนน้ำเปล่าแต่ว่ามีกลิ่นหอมทั้งหมดสามกลิ่นเนี้ยค่ะยังไงก็ฝากด้วยค่ะเพราะว่ามีประโยชน์ด้วยค่ะมีคอลลาเจนมีซิงค์แล้วก็มีวิตามินดีด้วยนะคะ
ส่วนตัวมุกชอบรสชาติไหนมากที่สุดคะ
จริงๆอ่ะชอบชอบทุกรสค่ะแต่ว่าถ้าชอบสุดอ่ะชอบรสอุทัยค่ะก็จะแบบนึกถึงตอนแบบ ใช่มันคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆรสอื่นๆอ่ะก็ดีค่ะมุกก็คิดว่ากินแทนน้ำเปล่าก็จะดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบ กินแล้วมันรู้สึกอร่อยด้วยทำให้เรากินได้เยอะแบบคนส่วนใหญ่จะกินน้ำไม่ค่อยถึงกันไง
เมื่อกี้เนาะบนเวทีได้มาร่วมร้องเพลง
รวมร้องเพลง
เป็นยังไงบ้าง
เอ้ยแต่มุกเข้าใจมุกเข้าใจพี่แน็กนะว่าคือเพลงนั้นอ่ะถ้าสมมติว่าเราลืมท่อนไปท่อนหนึ่งอ่ะ
มันก็เลย
มันจะเข้าไม่ได้มันจะแบบเพราะว่าดนตรีคล้ายๆกันทั้งเพลงเงี้ยค่ะมันไม่รู้จะเข้าท่อนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าทีมงานทีมงานก็จูงมาแล้วก็แบบว่าช่วยช่วยร้องได้ไหมเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าเราเป็นแฟนคลับของ
อ๋อมุกเป็นแฟนคลับพี่กามินค่ะแต่คือกับกับพี่แน็กอะมุกรู้จักกับพี่แน็กอยู่แล้วเคยร่วมงานกันแล้วก็เหมือนแบบเป็นพี่น้องบ้านใกล้กันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือ
กามิน
คือชอบชอบพี่กามินมากโดนโดนเขาตกโดนตกจากไลฟ์เนี่ยแหละค่ะ
แล้วเขาตกจากไลฟ์แบบไหนคะ
ก็เวลาแบบพูดเวลาไลฟ์กับพี่แน็กเนี่ยแหละแล้วมุกก็จิ้นด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นคือเขาแบบพูดภาษาไทยน่ารักค่ะ
ไม่ให้เขายืนห่างกันเลยเนาะเราพยายามแบบ
คือมุก คือคือมุกอาจจะเกรงใจไงคือเขามาเป็นคู่แล้วแบบว่าแต่ว่าเป็นแบบแต่หนูก็เข้าใจว่าผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็มักจะให้แบบ สลับยืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ละมุกก็ <laughs> มุกก็แบบว่าไม่อยากแยกเขา ขอขอไม่แยกละกันกลัวดราม่าด้วย
เหมือนมุกเป็น shipper เนาะแบบเวลาเห็นคู่จิ้นมุกก็แบบอุ้ยคู่นี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จะชอบสนับสนุนค่ะเผื่อว่าบุญกุศลจะส่งมาถึงเราว่าเอ้ยเราจะได้มีคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า เอาเข้าเรื่องอยากมีคู่แล้วตอนนี้มีหรือยังคะ
<laughs> ยังไม่มีค่ะมันไม่มีอะไรเลยในตอนนี้อะค่ะ
ทำไมถึงไม่มีสวยขนาด
ไม่มีทั้งแบบแฟน ก็ นั่นน่ะสิคะเข้าได้ <laughs> ลูกค้าลูกค้าเข้าได้
อ๋อ มีหนุ่มๆเข้ามาทักทายใช่ไหมคะ
ก็เข้ามาเข้ามาทักก็ทักเฉยๆเลยค่ะ
ไม่มีแบบมาขายขนมจีบอะไรอย่างงี้เลยเหรอ
ไม่มีมาขายขนมจีบอ่ะก็อาจจะช่วงนี้มุกไม่มีใครแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเวลาคนเขาทักมาเขาก็อาจจะต้องแบบดูท่าทีเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้มีท่าทีอะไรอะตอนนี้ก็คือตั้งใจทำงานมาก
แต่มุกไม่ได้ปิดกั้นเรื่องความรักใช่ไหมคะ
มุกมุกไม่ปิดกั้นค่ะมุกมุกก็เริ่มอายุเยอะแล้ว <laughs> ก็ก็เริ่มแบบยี่สิบเจ็ดแล้วก็จริงๆก็อยากมีแฟนแล้วค่ะแต่ว่าแต่ว่าถ้ามันแบบไม่ไม่เจอก็ยังไม่เป็นไรค่ะไม่ไม่ได้รีบร้อน
อย่าง อย่างพี่มุกโสดมาประมาณสองปีแล้วเนาะเหมือนเราชินกับความโสดหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ มุกชินแล้ว <laughs> โอ้ยฟังมันฟังดูเศร้าแล้วทุกคนหน้าตาแบบ
ความ ความ ความ
เหมือนแบบโอ้ยน่าสงสารมากไอคนนี้อย่างเงี้ย
ความเหงานี่เลเวลไหนล่ะครับ
หนูเหรอแต่หนูอยู่กับเพื่อนนะคะแล้วก็แล้วก็ครอบครัวก็แบบ พี่ชายอะไรก็วุ่นวายมากอะค่ะก็ยังยังโอเคอยู่ไม่ได้เหงามากคือออกแนวแบบว่าวุ่นวายเหมือนกัน
มาถึงผลงานดีกว่าตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ ค่ะผลงานก็ตอนนี้มีซีรีส์กับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี บ้านของเราค่ะก็เออเล่นกับพี่เตนิวแล้วก็เอ้ยพี่เตพี่นิวมุกชอบเรียกรวมกัน <laughs> พี่เตพี่นิวแล้วก็แจนเฮค่ะก็เล่นเอ่อบ้านหลอน On Sale ค่ะเป็นซีรีส์ของภาพดีทวีสุขค่ะ อันนี้ก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเป็นเป็น เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีด้วยนะคะ
บรรยากาศรวมตัวกันสี่คนนี่เป็นยังไงบ้างตอนนี้
พี่หน้า อ๋อดีค่ะ ดีแบบว่าผลงานต้องออกมาดีแน่เลย
สนุกสุดๆไปเลยแหละเรื่อง
แต่จริงๆคือสนุกสนุกตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้วค่ะด้วยความแล้วเรื่องเป็น comedy อ่ะมันก็คิดว่ามันก็คงจะส่งส่งต่อถึง คนเล่นส่งต่อถึงคนดูได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ภาพดีทวีสุขทำด้วยก็ก็การันตีคุณภาพได้
และอยากเป็นซิทคอมอย่างนี้ด้วยความที่เป็นพี่เต
ค่ะใช่
ด้วยมันจะมีอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นไหม
ก็ทุกคนเลยค่ะเตนิวแจนก็มุกเนี่ยรวมกันโอ้โหแบบอย่างของหายบ้างอะไรจำบทอะไรกันงงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าโปรดิวทำงานหนักมาก
แล้วก็ ใช่แล้วคือเราสนิทกันมาเป็นเป็นสิบปีแล้วอะค่ะก็คือเหมือนเป็นเพื่อนวัยเด็กที่ได้มาทำงานด้วยกันก็สนุกดีค่ะ
แล้วผลงานเพลงคะตอนนี้
ผลงานเพลงก็อยู่ในเอ่อการระยะการผลิตการแก้อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็
จะมีได้ฟังเร็วๆนี้ไหม
จะมีได้ฟังเร็วๆนี้ค่ะทาง Riser Music
อยากตัวพี่มุกได้ไปแบบว่าขอพรอะไรอย่างงี้บ้างไหมเราเป็นสายมู
ขอขอพรค่ะเคยไปที่แต่มุกขอพรที่ที่ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็มุกก็เคยแบบว่าขอเงินขอเงินหลักหลักประมาณนึงไปขอที่ฟุกุโอกะขอหลัก หลักขอหลักแปดแปดหลักเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบว่า รู้สึกว่าแม่นค่ะก็เลยคิดว่าเนี่ยจะต้องไปจะต้องไปแก้บนค่ะที่ฟุกุโอกะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มุกจะเอาเดี๋ยวไว้มุกจะโพสต์นะว่าวัดไหนอะไรยังไงค่ะมุกคิดว่าแบบ อย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
มีคนมาแบบขอพิกัดมุกไหมเวลามุกไปมูที่ไหนแล้วมุกปังอะไร
ไม่แต่จริงๆประสบการณ์ชีวิตมุกอะยังไม่เคยมูที่ไหนแล้วก็แบบพอมุกชอบมูแบบว่า <laughs> มูแบบว่าเวอร์นิดนึงอะค่ะ <laughs> คือมูเวอร์ <laughs> ใช่มูเวอร์มูเวอร์เกินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติแบบว่าอย่าง สมมติแบบอย่างอย่างแปดหลักเงี้ยก็จะแบบเราก็ไม่ไม่แทบจะไม่ได้ยินในงานวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือแบบมุกก็เฮ้ยเหมือนมีโอกาสที่มุกแบบได้รับมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมุกก็เลยแบบว่าเฮ้ยต้องไปกลับไปไหว้ที่นี่ที่ฟุกุโอกะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะพิกัดให้นะคะว่าวัดไหนค่ะ
อ่ะนอก
ตรงนี้อยากไป
นอกจาก
อะไรนะคะ
พระนอนที่องค์โตๆบ้าง
โอ้ใช่ค่ะ อันนั้นน่ะที่ไหนอะคะวัดพระนอนนะคะอันนั้นนะคะที่ต้องเดินขึ้นไปอะค่ะอุ๊ยอันนั้นแบบสุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็จะมีไปเล่นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อใช่ค่ะก็เดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตเป็นแบบ คอนเสิร์ตของเราเองจริงๆเป็นหนึ่งครบหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะที่เอ่อญี่ปุ่นค่ะก็จะเป็นเวทีที่เป็น สมมติเป็นเวทีอย่างเงี้ยแล้วข้างหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิข้างบนอย่างนี้เลยข้างหลังอย่างเงี้ยเลยอะค่ะคือสวยมากๆค่ะก็อยากให้ทุกคนอะไปกันนะคะคือฟูจิเฟสค่ะ
แสดงว่าเราต้องมีเตรียมเพลงอะไร
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ถ้าที่ความตั้งใจของมุกนะคะมุกตั้งใจว่าจะดำเนินทั้งหนึ่งชั่วโมงนั้นด้วยภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองค่ะก็เลยก็เลยแบบว่าตั้งใจมากๆแล้วอยากให้ทุกคนมาดูค่ะแล้วก็รวมถึงร้องมีร้องเพลงญี่ปุ่นด้วย
นี่เราเรียนมาแล้วเราฝากแบบ
โอ้ย
เชิญชวนแบบ
ยังยังยังเดี๋ยวต้องไปแบบมุกขอเป๊ะๆแต่ทุกมุกจะขอออกแบบถ้าออกสื่อไปขอเป๊ะๆเองค่ะขอขอตั้งใจไปซุ่มซ้อมก่อนนะคะพี่พี่
เอายาก ฝากฝากเลยค่ะฝาก
ไอค่ะก็เอาฝากทั้งผลงานนะคะแล้วก็เอ่อผลงานซีรีส์นะคะแล้วก็คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นที่จะถึงนี้ด้วยนะคะทุกอย่างก็มาจากความตั้งใจของทั้งมุกแล้วก็เพื่อนๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เย้